สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้มอง outlook ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยน้ำหนักคงต้องไปให้กับเรื่องของการเมืองบ้านเราเป็นสำคัญนะคะ ในช่วงนี้สถานการณ์ก็อาจจะยังคงมีความคลุมเครืออยู่มากนะคะ มีหลายประเด็นทางด้านการเมืองที่จะรอความชัดเจนนะคะ ส่วนหนึ่งที่ถกเถียงกันมานานแล้วก็กดดันตลาดมาได้สองสัปดาห์กว่าแล้วนะคะ ก็คือเรื่องพรบนิรโทษกรรมนะคะ ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังไม่ได้มีท่าทีในการยุติในส่วนของการชุมนุมเนี่ยคงต้องรอดูในช่วงต้นสัปดาห์นะคะ เดดไลน์ที่ทางประชาธิปัตย์ให้ไว้ก็คือ สิบแปดนาฬิกานะคะ ของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็คงต้องจับตาดูสถานการณ์หรือว่าพัฒนาการของการชุมนุมของกลุ่มคนต่างๆต่อไปนะคะ มีบางกลุ่มเริ่มยกระดับการชุมนุมขึ้นเพื่อขับไล่รัฐบาลแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องตามดูต่อ ประเด็นหนึ่งที่จะเพิ่มเข้ามาเพิ่มความร้อนแรงทางการเมืองก็คือเรื่องของ คำสั่งศาลโลกนะคะ เกี่ยวกับกรณีของปราสาทพระวิหารนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะถูกหยิบยกเข้ามาเป็นประเด็นเพิ่มเติมสำหรับเป็นประเด็นในการขับไล่รัฐบาลด้วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งคำสั่งศาลก็จะออกมาในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่าเป็น factor ที่จะเพิ่มความร้อนแรงให้กับตลาดนะคะ ในช่วงนี้คิดว่าภาพโดยรวมของตลาดเนี่ยน่าจะมีแรงกดดันเหล่านี้เนี่ยทำให้มีความผันผวนอิงไปในทางลงมากกว่านะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆที่จะมีตามมาตลอดเดือนเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการเมืองอีกหลายประเด็นทีเดียวนะคะ เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในรายมาตรานะคะ ในเรื่องของตัวพรบเงินกู้สองล้านล้านนะคะ ที่จะตามมาในอีกสัปดาห์หนึ่งข้างหน้านะคะ เรื่องของ การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนด้วยนะคะ ตรงนั้นก็เป็นหลายๆประเด็นที่เรามองว่าภาพโดยรวมน่าจะยังคงมีความผันผวนเยอะอิงไปในทางลงมากกว่านะคะ ส่วนปัจจัยภายนอกเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยอาจจะดูมีน้ำหนักน้อยกว่าปัจจัยภายใน แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไม่ได้สำคัญนะคะ เพราะว่าเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆที่ประกาศออกมาทั้งของ สหรัฐหรือว่ายุโรปหรือแม้แต่ทางการจีนเองเนี่ยมีผลกระทบต่อความผันผวนของตลาดเช่นเดียวกันนะคะ อย่างข้อมูลล่าสุดในเรื่องของ ตัว จี ดี พี ของสหรัฐนะคะ ไตรมาสที่สามที่ออกมาที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าดีกว่า consensus ของตลาดที่คาดไว้เพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนั้นอาจจะมีผลต่อความกังวลในเรื่องของ คิว อี กลับเข้ามาเป็นอีกระลอกหนึ่งก็ได้นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐก็บางตัวออกมาดี บางตัวออกมาไม่ดีนะคะ ตรงนั้นก็ ก็คิดว่าน่าจะมีผลนะคะ ทำให้นักลงทุนเนี่ยอาจจะ ยังมีความไม่มั่นใจเท่าไหร่ต่อ ต่อภาพโดยรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตัว คิว อี นะคะ ก็ให้ระวังเอาไว้สำหรับ factor ที่จะ ที่จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งของ ของการปรับลดมาตรการ คิว อี ตรงนี้เนี่ย ก็น่าระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเราเองเนี่ยต้องยอมรับว่าความยืดเยื้อทางด้านการเมืองเนี่ยทำให้ อาจจะมีผลกระทบต่อในเรื่องของภาพเศรษฐกิจที่เราคาดว่าว่าจะเห็นการฟื้นตัวของ ฤดูการท่องเที่ยวการจับจ่ายใช้สอยในช่วงปลายปีเนี่ยตรงนั้นอาจจะถูกแดรกลงไปนะคะจาก sentiment ในในเชิง การเมืองนะคะที่เข้ามากดดันตรงนั้นถ้ามีความยืดเยื้อเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่า จี ดี พี ของไทยเนี่ยก็อาจจะดูซบเซาลงกว่าที่เคยคาดอยู่แล้วนะคะว่าจะดูไม่ค่อยดีแล้วความหวังว่าจะเห็นการฟื้นตัวในไตรมาสที่สี่ก็อาจจะดูไม่ได้ดีเท่าที่เราคาดนะคะตรงนั้นก็เป็น negative factor ที่น่าระวังนะคะสำหรับภาพโดยรวมซึ่งตอนนี้เนี่ยมองว่ากรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยคงมีความผันผวนค่อนข้างสูงในแต่ละวันนะคะก็น่าระวังสำหรับการเก็งกำไรนะคะกรอบของสัปดาห์นี้นะคะเรามองแนวรับนะคะอยู่ที่ หนึ่งสามแปดศูนย์ หนึ่งสามห้าศูนย์ นะคะแนวต้านก็ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะมากที่สุดก็คงเป็นแค่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ เราก็มองว่าการเก็งกำไรในช่วงนี้เนี่ยกลยุทธ์หลักนักลงทุนคงต้องอาศัยการเก็งกำไรแบบหุ้นรายตัวไปก่อนนะคะอาจจะเลือกจำกัดพอร์ตยังคงอยู่ที่ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะเพราะว่าสถานการณ์ทางด้านการเมืองต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าเอ่อเป็นอะไรที่คาดการณ์ยากนะคะประเมินยากเพราะว่ามีความพลิกผันได้ตลอดเวลานะคะเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องของเกมการเมืองซะส่วนใหญ่ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นเราเลือกเก็งกำไรแบบระวังขึ้นขายลงซื้อนะคะขึ้นมาระดับหนึ่งขายก่อนลงมารับข้างล่างอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็จำกัดพอร์ตที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะหุ้นตัวที่น่าสนใจที่เรามองนะคะก็คงไม่พ้นตัวที่ earning ดีๆที่ออกไปแล้วแล้วคาดว่าจะดีต่อเนื่องหรือว่าที่ยังไม่ออกคาดว่ากำลังจะออกงบที่ดีๆออกมานะคะก็ดูยังคงน่าสนใจมากกว่านะคะในสัปดาห์นี้เนี่ยเช่นเดิมนะคะเราเลือกมาสามตัวนะคะตัวแรกเนี่ยคือตัว Big C Super Center นะคะหรือว่าตัว Big C นั่นเองตัวนี้ประกาศงบเรียบร้อยแล้วนะคะไตรมาสที่สามก็ออกมาถือว่าเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะมองไปข้างหน้าบ้างนะคะไตรมาสที่สี่เราก็มองว่าคาดว่าน่าจะเห็นการเติบโตได้ดีต่อเนื่องเป็นช่วงไฮซีซั่นของฤดูการจับจ่ายใช้สอยช่วงปลายปีด้วยนะคะเพราะฉะนั้น Big C เนี่ยก็น่าจะมีงบที่ดูค่อนข้างสดใสต่อเนื่องนะคะต่อเนื่องไปยาวไปอีกนิดนึงนะคะสำหรับปีห้าเจ็ดเราก็ยังมอง outlook ค่อนข้างดีนะคะเพราะว่า Big C เองเนี่ยมีการกระจายสาขาได้ค่อนข้างดีนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะ มีฐานของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างกระจายนะคะแล้วก็ เขามีในเรื่องของ ตัว private label เข้ามาด้วยนะคะซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะให้ margin ที่ที่ดูค่อนข้างที่จะดีนะคะแล้วก็มีเรื่องของการลดการลดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะตรงนั้นก็ถือว่ามองว่าเป็น outlook ข้างหน้าที่ดูค่อนข้างดีนะคะสำหรับตัว Big C นะคะมองราคาพื้นฐานปีห้าเจ็ดนะคะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบแปดบาทนะคะเราก็แนะนำให้เข้ามาเก็งกำไรในกรอบเทรดเนี่ยแนวรับให้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะในส่วนของแนวต้านเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยสิบถึงสองร้อยสิบสี่บาทก่อนนะคะถ้าหลุดหนึ่งร้อยแปดสิบแปดขอให้คัดลอสออกไปก่อนนะคะตัวที่สองที่แนะนำเข้ามานะคะอยู่ในกลุ่ม Commerce เช่นเดียวกันนะคะคือตัว Home Product Center นะคะหรือว่าตัว Home Pro นั่นเองนะคะในทำนองเดียวกันกับ Big C นะคะก็คืองบไตรมาสที่สามออกมาเรียบร้อยแล้วถือว่า น่าประทับใจทีเดียวนะคะ เติบโตประมาณเกือบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ก็มองว่ามีเป็นอานิสงส์จากเรื่องของการขยายสาขาใหม่นะคะ เรื่องของค่าเช่าบริการที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ไตรมาสที่สี่ในทำนองเดียวกันก็คือมองยังคงดีต่อเนื่องนะคะ มีการขยายธุรกิจต่อเนื่อง แล้วก็เรื่องของการซ่อมบำรุงหลังน้ำท่วมคงพอจะจำกันได้นะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้เรามีวิกฤตในเรื่องของน้ำท่วมนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยก็น่าจะเริ่มมีการเข้าสู่กิจกรรมการซ่อมแซมนะคะ เพราะฉะนั้นความต้องการใช้เรื่องของวัสดุต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นก็น่าจะเป็น benefit ส่วนเพิ่มเข้ามานะคะสำหรับตัว Home Product ในช่วงไตรมาสที่สี่นี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ย Home Pro เขาก็ยังมีการจัดงานในส่วนของ Home Pro Expo นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบแปด แล้วนะคะ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบห้า จนถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ก็น่าจะมียอดขายที่เร่งตัวขึ้นนะคะสำหรับในส่วนของไตรมาสที่สี่ ในปี ห้าเจ็ดก็มองว่าคาดว่าน่าจะยังคงมีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็น่าจะยังได้อานิสงส์การเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ ราคาพื้นฐานปี ห้าเจ็ด นะคะสำหรับ Home Pro เนี่ยเรามองที่ สิบสี่บาทสามสิบ นะคะ ก็มองน่าสนใจสำหรับการเก็งกำไร กรอบเทรดระยะสั้นนะคะ แนวรับเราให้ที่ สิบบาทเก้าสิบ นะคะ แล้วก็ในส่วนของแนวต้านเราขายที่ สิบสอง บาทนะคะ แต่ว่าถ้าร่วงหล่นลงมาที่ สิบบาทเจ็ดสิบ ก็ขอให้คัดลอสออกไปก่อนนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวเล็กหน่อยเราแนะนำเข้ามาคือตัว Mac Group นะคะ เอ็ม ซี นะคะ ตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ออกงบนะคะ ไตรมาสที่สามเนี่ยเราคาดว่าน่าจะเห็นงบเนี่ยเติบโตได้ดีทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ จากคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยก็มองว่าประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year น่าจะได้เห็นนะคะสำหรับการเติบโต แล้วก็ Q on Q เนี่ยน่าจะเกือบเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการ growth นะคะสำหรับงบในไตรมาสที่สามนี้นะคะ ก็มองว่าเป็นอานิสงส์ของการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะก็จะเน้นในแบบของ free standing shop มากกว่าจะไปเป็น ช็อปที่อยู่ตามห้างนะคะ เนื่องจากว่าได้ margin ที่ที่ดีกว่านะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย outlook ไปข้างหน้าเนี่ยตอนนี้ Mac เขามีการร่วมลงทุนนะคะกับในกลุ่มของ Time Deco นะคะ ซึ่งตัว Time Deco เนี่ยก็เป็นผู้จัดจำหน่ายตัวนาฬิกาแบรนด์ดังระดับโลกนะคะ ซึ่งเงินลงทุนคราวนี้ก็จะประมาณสองร้อยล้านบาทนะคะ คาดหวังในเรื่องของรายได้ที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ หลังการร่วมลงทุนเนี่ยก็ประมาณ ห้าร้อยล้านบาทต่อปี เพราะฉะนั้นก็จะเป็น story ข้างหน้านะคะในอนาคตของตัว Mac Group นะคะ ซึ่งก็มองว่าถือว่าเป็นหุ้นตัวเล็กหน่อย แต่ว่ามีแรงเก็งกำไรได้ค่อนข้างดีเป็นจังหวะเป็นช่วงๆนะคะ ซึ่งเราก็มองว่าระยะสั้นก็คาดหวังในเรื่องของงบ สาม คิว ที่จะค่อนข้างดีที่จะประกาศออกมานะคะ น่าสนใจสำหรับการซื้อเก็งกำไรนะคะ ราคาพื้นฐานปี ห้าเจ็ด นะคะ ยี่สิบสองบาทแปดสิบ ค่ะ ซึ่งกรอบเทรดในระยะสั้นนะคะ เราก็ให้แนวรับไว้ที่ สิบสามบาทสี่สิบ นะคะ แนวต้านอยู่ที่ สิบห้า บาท หรือ สิบห้าบาทยี่สิบ นะคะ แล้วก็จุด cut loss เนี่ยให้ไว้ที่ สิบสามบาทยี่สิบ นะคะ อันนั้นก็เป็นหุ้น สาม ตัวนะคะ ที่เรานำเสนอเข้ามาสำหรับการเก็งกำไรในระยะสั้นในระหว่างนี้เนี่ยนักลงทุนที่เข้ามาเก็งกำไรอย่างที่บอกในช่วงต้นนะคะ คงต้องเอ่อมีความระมัดระวังนะคะ จับตาความคืบหน้าของข่าวสารพัฒนาการของทางด้านการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อกำหนดตัว sentiment โดยรวมของตลาดด้วยนะคะ ส่วนเอ่อในส่วนหุ้นที่แนะนำเข้ามาในเชิงพื้นฐานเองเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของเราได้ใน Weekly Strategy นะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ